สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอฟซีหักเพงเบิร์ดสุขูสุคนเอฟซีฟังไทยฟังลาวล้วก็ตามประเทศน้ำเด้อเนาะพ่อพ่อกับสว่างอีกเล่พ่อพ่อกับสว่างตอนนี้เนาะกะมาหานนองมะนาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยกะดีใจน้ำนนองมะนาเพิ่นดนอี่ว่าเมเพิ่นปล่อยแล้วเนาะเพิ่นกะคือว่ามีช้างมาหิดของหนา้เพิ่นเนาะพพอแม่พี่น้องกะสว่างกับนำมาเวลาเที่ยงเนาะนนองมะนาเพิ่นกะพู้อยู่เพื่อนผมเนาะ ไปซื้อหมกทั่วเตงเนาะมาให้เพื่นต่ำย่ำเทียงเพื่อนพี่น้องไอ้มากับสาวบัวสาวทองอันน่องมะนาวสิไปลายเลยแบบนี้ฮะไปเนี่ยวอา,อาอตอนนี้เราเพื่นก็นได้ไปทางไหนมาทางไหนก็สกือบวชบายได้เพื่อนพี่น้องไอ้เพื่นก็นมานาั่งอยู่เตียงใกล้เฮือนเพื่อนนี่แหละเนาะนีะ่นก็คือเฮือนเพื่อนเนาะนี่ก็คือ เทือนไก่กันน้อเพ่อพี่น้องป่ะช่วยพี่น้องสว่างชีพ่าช่วยพี่น้องครับปลิตนะพ่อพี่น้องไว้จะไมาแฮว์บอแม่มาช่ช่างกินช่างกินไปยางเข้าไปทุกสบายดีชาวท้องชาวบัวไปเข้าไปทุกสบายดีอ่ะช่างไมาเห็ดแล้วบ่มีแห้งสบายดีน้องมะนาวสบายพี่สบายดีทั้งพี่เออ ไมวยีเนะมชวย่ไหมนะูว่าสองมื้อเลยลืมก็บแด่บาทนี่กินแล้วบอกขาเทียงนะอ่ยงเนหมอืมขัวใครกินอเออมาบอทัานเนาะเอาถัวเมว่านตามจ้าถัวไม่ตามวานี่ตามกินแต่ชาเนี่เน้อปลาไานีเน้อางน่น้าเล็นอันของพน้าเลยจิ้มขึนมากินเาพี่ได้บเอาิให้เจ้ากินกับตามกินเออหย่าง พี่นกพี่ติ๊วพี่เฮาม่หิวมันหิวไปถามเพิ่นหน่อยเพื่อนใช่อ้เพื่อนยังบอกท่านกินข่าวเทียงบ่อืออืออ๋อเพิ่นบอกจะไดจ้ะทำเั่วทำแตงชูเพื่อนว่าเลี้ยงข่าวบ่หรือว่าบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงนี่แต่บ่มีนะเพิ่นว่าชิ่งเนี่ยเออแม่บ่มีเป็นน้ำบาบเจ้าเนาะกินไปแล้วเ๋าแล้วบ่ลายเเไม่ได้หน้าเนาะบ่ลายก็ให้เราอันเอาติ๊บข่าวมาอืม กอดนะบอกฮะกอดนะกอดนเทพื้นอืมเทพืนอืมมาหลดมานั่งกัในเขาของน้ําได้ค่ะมีใจบ่แบบนี้ถืออะไรไปใจอืมเป็นยังไงไปดินบุญบิดบุญเลยอยู่บุญนะมวนอยู่บ่มวนอยู่ห่าอย่างนอนอย่าได้ลูกใหอย่างนอนแทบเป็นยังไงได้บ่งหมอน้ำเล่อ่มันไ้บางอื่องนั้น้ว่งนอนดเพลงอืมริเซียนอาะเพ่อนบ่เล้จะได้เนขึ้นมาเลย ป้าในเออถามนะไม่ได้เชียนอาหารนะเพื่อนบอืมคือว่าเอ็นใส่ขี้บุ่นไงก่องนะป้าไม่ไทยกันเพื่อนปะถ่ายอยู่นี่เป็นยังเมื่ออะไรอย่างไรไ่ได้เมื่อแล้วมันหนึ่งถึงเจ้ายืมไทยไล้วบางเช้าบางยังงนะโอ้จัะหน่อยก่อนจัะหน่อยก่อนจังไปที่ไปเบิ้งเาราะฉะนั้นเราไม่ไปกินเออไปให้เพื่อนก็ได้จัร็ป่ะเพื่อนเพื่อนบอสจ้าสาทองจะบบัวไป งานแข่ห้องแห้งว่ะได้ค่ะเผื่เห็ดเรียกเห็นงานให้เฮาซื้อคนกินไปยังคุณนอนท่านออมมานาเผิ่นกับทั้งสบโบซื้อเป๊ปซี่มาฝาเพิ่นกัจยังให้สร้างกินเนาะเื่อพี่น้องสายบด้่าย้่้างนดีทั้งช่างคุนอะสี่คน

ทางช่างเพื่อกินพะคอนกินน้าแบีเนาะอากาศเนเตะนเบรรยากาศดีสมาใเพื่อนน่ชื่อกีนคืนกินเมันหอนมดบุญในห่อนเนาะน่แลหัวมันูบุญพนาวแมนชอสามมือนาวไบุญใหญ่บันี้นี่มีบุญใหญ่ไหมยังไม่ได้ยินเดือนหกคุณเ้าะบุญใหญ่เนาะตอนนี้ก็เดือนสามเนาะ จะให้มีโบทางสาบัวสาทองน้องมะนาวอยากให้ให้มีรับเลยนะให้มีวันนี้คอยใจลูกค้ามาหลายเองบ่วบ้างให้แล้วเจ้าบ่างบ้างเมืองนะคอยอทางหาเจ้าอยู่ข่าวเาเห็นที่เจ้าเอิร์นเยอะกระเจ้าแจ๊น้ำครับได้ไปเอาวีโบน้องมะนาวบริชชนนะบริชชนใจนะบุญชางเ็ดคุณว่าชิโรุเห็ดชอยคุณว่า นางยิมุ๋ยอยู่แล้วแระเจ้าแจกน้ลนะเจ้าลกไปเอาอยู่บ่แจกน้านะแมนกระเจ้าแจกน้าถ้าลงไปแจกน้ำเพนันมีมีมีอันขอพัดเด้แจกน้ำไปไอบุญเออแจกเพนดนกะกลาคืนนาะไม่ได้บ่ได้เห็นไม่ได้หาบุเพมันปจ่ะคือบม่ได้แจกไาแจกต้นเว้นนั่นแล้วก็ทาหุงชิ่งอยู่เลยน่ะจตามยคนนางฝอกปลชือบอพอได้อป่ะต้องแเนาะยืนเพื่อนน่ะ เอาไม่จองนะมงนี่มุมมนี่เลยนะเฮ้ยมันชากันเอบวแล้วสีสีมุง่ายแท่เนาะยังมีอนนั่นอยู่ด้มืออืนไปแล้มุงอืนไปเดมีสีว่ามุงปับปับ่ช่สีด้กดกาี่ยมุมปดสีว่ายอี่ดอกมีสีว่ายเออนาบ่นลยัว่าเนาะ ลงเย็นเนายลงมาแต่หนานอนเว้นันอนอนไดตื่นอย่างไะแกได้ตื่นนอมันเข้ามาแก่พาตาดมาอคุๆมาเลยมาแอมมีบ่เพือเปื่อนพัวแอมแม่ขาดเบอร์เดนเนาะขาดบยังเดทางทึงแ้วแบบนี้ทางทึงยังหัวเลีแม่นีก็ได้เะได้หรอ่ได้เเราเอามามือของนามไมแม่ ของน่ากันหนึ่งเออเออนี่อันนึงอันนี้อหนึ่งได้หนึ่งคุณสมบสก็จกจัแผ่นไหมมาสามสามแผ่นเอาแต่นัก็ได้ขันบนหัวนน่น้อคนเด็กสาแ่นี้นะ ยุงช่างแล้วจะลองให้เห็นยุไปกินไห้ช้างเพิ่นแม่ไถ่แน้เด็ดคนเด็ดคนน้อยเด็ดไปก้าเป็นไป่ถ่พนนาวให้เดนะเคยมากินเขาเพื่อน่นเองมว่าคนเมื่อกินเขาเพื่อนเองวางเอาบมีเขานะบัดจะบอกกันิเบอกเขาเนาะยู่มี้เขาเปืเอยข้งชอบนี่ยเ,เขาเปืเอกไข,ข่ไข่เอาไปเขาเปือกเขาข้างนาเพื่น เออเนื่ <rôle> <S <S <ici> <S ้เหาหน้าแต่เนื้อนี่แหะำหน้าทำหน้าไตเพื่อใครชอบกันนะเือให้หน่อยชด้เป็นไห้นะหน้าน่อยเดียวโบ่เขากระเต้หึมก็ตวันคํามาามอบที่ยมาให้ยีนะเมื่อได้ไเนาะชื่อกระชอบราพั่นไปทียไต แต่จะโชบจ้ะถาาเขาหน้าอีกนะมีแต่ไยเนาะเราไปให้คนที่ชีชกีที่กระีชไปใหม่เนี่ยแล้ว่ะกินขมื่อแล้วคืแวนี้เดินยะเข้าชุมนนี่เพิ่งกินเปืององเเตดนเดินเอันก็ให้กระเจ้าเห็ดก่เพิ่นหาซ้มสองไหนนาปูเนี่ยซ้ ลำกับพอไรยุ่เนาะอ่ะบได้เห็ดได้เห็ดบัไวน์ได้เห็ดนาที่เอ้าเห็ดนาที่เอ้าเห็ดนาใต้นาปูนนี่บบได้เห็ดหลายบนก็เคยเหนนั่นนี่สินาปูนี่นะสมบัติลรยได้สับัวนี่บบแม่น้หปูนนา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 าเถาโสมนี่มวยวจ้ควันไดนะวยจะคุวันไดเหี เองนะถามเรื่องง่ายี่ีัวเองเนสูตสาวบวูรี่ดูเลยะถามเรื่องง่าเมาเราแล้วรก็เลยมีลูกอืมถ้าพี่นาไายได้นานปูนายาพันเนี้ยสาวบัวนะเจ็ดเห้าบัวเว้ดิอืมเจ้าสาวังไม่เสียนะ ก็นั่นแหละห่งกระเจ้าเห็ดแบบเอือยน้องน้ำมันยานี่แหะเอ่อเผื่นเห็ดแล้วเขาเพิ่นจะชอบจ้ะปีตะกอนเพิ่อนหายหาแบบปีผ่านมากับปีก่อนเพิ le ่นหายทราบแบบพอได้เสียถ้ะหายคานาด้วยเจ้าพอด้กินบ่บปนนี่ใช่เจ้าแน่หายพอได้เสียค่ะหายคานาเอาเวลาเพิ่นนั่นเฮาเสียค่ะหายคานาได้เฮาก็บายไปเสียค่ะหายคานาเร็วแบบเจ้าพิมงคนแบเอาจะขึ้นเห็นเนาะ อันนี้หัาบอกว่าเอาเผาได้เนาะคนไกเสียคานาหายแล้วเมีนด้วยอุตนาเจ้าเสียปี่าไรปีหนึ่งหาสิบแ็ดหาสิบอ็ดพ่านไกลนิดนงน่ารักดีว่ะคนคนเนี่ยปีหนึ่งหาเซนปลายเกือบหกเซนปลายทุงยักษ์ทุงเดียวหาเซนปลาย กบ่อนได้นุ่มเฉอหนุ่มเื่อยนะคนอยู่ผิวพันเพื่อนอ้ยคนมาแต่นอกคุณขีมกรแต่เย้าจังหนาวเฉยเฉยเือชผมมาแต่หาเวลาลิจะคมาเหมอนกันนนีมาลินมาหวยชื่อเนาะิมาบอกเนี่งมาเบิ่งนของด่างามเพื่นใช่คับอกว่าในคับหนของกี่ของยังปนีแหะแขนไป นอกจากวัวชิตตอกซีของเรามันเกิดกี่ไข่มันกานั่นกัวแงแล้วโอ้คือการปอมกันใส่พอคือเหี้ยใส่พอมันนั่นให้มันนักพอนนักพอมันพอเบาหวานไม่ไหลใส่พ่อามสมัยไปนั่นไปบุญบัานองกระลงผูอบุญเจค่ยาอันบุญแจข่ดาวพ่นลงเาลง เอาน้องก็ลองบ้านชื่อคุณชื่อไม่เชียงก็บันดูดอกไม้เออดูไม่สิบไม้ดิจ้ะโอ้ยดูดอกไม้ได้น้องก็ลองกันใกล้เราเปลี่ยนนะเออบ้านดูดอกไม้ันโอเสร็คมาบันทึกชวนเจ้าไปนั่นมางัยเอาก็อ้ายคอยไปเด็ดดิโอ้มาสิไปยังไรเออไปคนหนึ่งก็คือคนหนึ่งอ่าคอยไปทรงสกษาแล้วเมื่อนี้เอยกั เดี๋ยวกันชดกันไปเผื่ไปดีลมนอนกันชับอะไรกินเนี่ยนอนก็นอนเท่านั้นแ้ละสิย่เมื่อตอนเด็กนอนสาวนอนวินกําลังหยางเขามาหินหยางงี้ไปหายเหน้อยนังกันชดเดวนอนกันนี่อ่ะมันยูดกะชับอะไ้ไปมีแดดเปิดน้าเขาไปใช้อ้าใน้างน้า จะมานัเเนาะย้โย้ตบหน่งมดเลอ้ยโย้ตบายเลยตบชานู้น่ยวันน่ะตบมาทำยแม่งวันไม่นาอกอคีรอโย้อะอรนี่มันเรยว้าวแล้วแบบโย้แล้วแบบวันนี้นี้เลยแต่คนยังนักเขาบรเด็กนอนคอยคิดวนเจ้านอนน่ะอยู่หัวเจะบึ้งนอน้ำเรืองวันนี้นอนนอนแื่เนี้ย Nó nhung tụi nhai hầm xà bùa Dạ dạ Thế đó chậm làm gì nè Chìm dạ. ra kìm xà bùa Vì sao quang với chắc <laughs> Chữa đó cho đó Chữa nó cho đó Chậm làm gì nè Chậm Nó chắc thừa là một đi sao Thấy hình nó chậm làm gì nè Chậm làm là lúc bố nhiều lúc bố nhờ có mà nè Bố chứ là mà lấy Thì nó mới sao Thì nó mới sao nó nó No, mẹ nhé sắp chị đẹp mặt với các nén học sinh. No, mày đi, năm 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 mày đi, ก่วงแต่ได้ของน้ำเพิ่มนึ่งกันเนาะยืนนะท่นไม่หยุดนะก่วงพอสมควรนี่หนึงนะทางฝั่งพื้นกลางผักพรอนเนาะเพราะว่าเที่ยงแล้วเนาะฝนก่ายังบุท่านเมื่อกินเข่าเที่ยงหรอกพ่อแม่พี่น้องเลยกะถามอาการเนาะงมะนาวเพิ่นเนาะหลังก้นเนาะถามแม่เพิ่นกามือเช้านี่กะไปน้ำเอาอยู่พูนพม่พี่น้องเลยทางบ้านสาว่างคุเนาะเพิ่นสิออกไปบ้านสาว่างพ่อแม่พี่น้องกะ อาการพันี่กยังบกค่อยดีพันเอกเนาะกับไข้กัวมะกรอยู่แม่พันก็ยังหักษาอยู่เนาะที่ว่าเพื่นปอยกับยังหักษาอยู่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเองเพิ่นกัยังอยากไปอีกคือเก่าอยู่เนาะกับสีประมาทเนาะเพื่อพี่น้องสว่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะกับขอบคุณขอบคุณทีพ่อแม่พี่น้องในข่าวมาหับ z o o คลิปแล้วก็บอกคามโฆษณาของสว่างขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี